สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่องหวยคุณส้มนะคะ วันนี้นะคะส้มก็มีสูตรเอ่อลาวพัฒนานะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้นะคะ โอเคค่ะ สูตรไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆนะ ก็คือเป็นสูตรหาเลขเด่นนะคะ ใครไม่มีเครื่องคิดเลขก็สามารถใช้ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเทสนะคะของวันงวดวันที่สิบนะคะ โดยใช้ผลหวยวันที่แปดนะคะ เดือนเก้านะคะ ก็คือเดือนกันยานั่นเองเนาะ โอเคค่ะสำหรับสูตรนะคะก็คือ เอานำเลขค่ะ ทุกตัวนะคะมาบวกกันนะคะ ในกรณีที่เจอศูนย์นะคะ ก็บวก ข้ามข้ามไปได้เลยค่ะ อ่าข้ามไปได้เลยนะ โอเค ผลลัพธ์นะคะก็คือยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นยี่สิบเก้าเนาะ โอเค เลขเด่นในตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็น แปดและเก้าค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ สูตรก็คือนำเลขทั้งหมดมาบวกกันค่ะ เจอศูนย์ข้ามไปเลยนะคะ แล้วบวกอีกหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด่นสองนะคะ ก็คือแปดและเก้าค่ะ แปดและเก้านะคะสำหรับเลขเด่น งวดวันที่สิบนะคะ สิบกันยานะคะ โอเค ซึ่งผลหวยนะคะ ก็ออกเป็นสองตัวบนค่ะ ออกเป็นนะคะ ศูนย์เก้านะคะ ออกเป็นบนนะคะ ศูนย์เก้า ถูกไปหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบสองค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบนะคะ ก็คือสูตรนะคะ เอาตัวเลขมาบวกกันทั้งหมดนะคะ ก็จะได้เป็น สองเจ็ดค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น สองแปดนะคะ เลขเด่นก็จะคือเจ็ดและแปดค่ะ เราจะเอาเด่นก็คือหลักหน่วยนะคะ มาเป็นเด่นนั่นเองนะคะ ซึ่งวันที่สิบสองนะคะ เข้าเป็นเอ่อ เบิ้ลบนนะคะ แปดแปดนะคะ ถูกไปนะคะ ถูกไปอีกหนึ่งนะคะ บนแปดแปดค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบห้าค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบสองนะคะ ในกรณีที่เจอศูนย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งบวกแปดบวกแปดได้เลยนะคะ โอเค รอบนี้ได้สิบเจ็ดค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับสิบแปดนะคะ เลขเด่นก็จะเท่ากับ เจ็ดและแปดนะคะ วันที่สิบเก้า วันที่สิบห้านะคะ ขออภัยค่ะ ออกเป็นนะคะ สองตัวบนก็จะเป็น สองแปดนะคะ ล่างก็จะเป็น เอ่อ หกแปดนะคะ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ บนล่างเลยนะ ก็จะเป็น สองแปดกับหกแปดนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบเจ็ดค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบห้านะคะ ก็จะได้เป็น สามสองนะคะ บวกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ สามสามนะคะ เลขเด่นก็จะเท่ากับสองและสามนะคะ วันที่เอ่อสิบเจ็ดนะคะ เข้าเป็นเอ่อสองตัวบนค่ะ สี่สามนะคะ บนสี่สาม ต่อไปค่ะมางวดวันที่สิบเก้าค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์ได้สิบแปดค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ จะเท่ากับสิบเก้านะคะ เลขเด่นก็คือแปดและเก้าค่ะ วันที่สิบเก้าค่ะ เข้าเป็นสองตัวล่างนะคะ งวดนี้ ก็จะเป็นศูนย์แปดนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ยี่สิบสองค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สิบเก้านะคะ ผลลัพธ์รอบนี้ก็จะเป็นสองหนึ่งค่ะ บวกอีกหนึ่งก็จะเท่ากับสองสองนะคะ เลขเด่นก็คือหนึ่งและสองค่ะ วันที่ยี่สิบสองนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ บนก็จะเป็นห้าสี่ ห้าสองค่ะ ขออภัย ล่างก็จะเป็นเก้าสองนะคะ บนล่างเลยนะคะ ห้าสอง เก้าสองค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ยี่สิบสองนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ สำหรับงวดนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสองเจ็ดค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ เท่ากับสองแปดนะคะ อ่ะ เลขเด่นก็จะเท่ากับเจ็ดและแปดนะคะ วันที่ยี่สิบสี่ไม่เข้านะคะ สำหรับงวดนี้นะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ยี่สิบหกค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ยี่สิบห้านะคะ ผลลัพธ์นะคะ เจ็ดบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งบวกห้านะคะ ก็จะเท่ากับสองห้านะคะ บวกอีกหนึ่งก็จะเท่ากับสองหกนะคะ เลขเด่นก็จะคือห้าและหกนะคะ วันที่ยี่สิบหกค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็คือบนก็จะเป็นห้าแปดค่ะ ล่างก็จะเป็นหกเก้านะคะ บนล่างนะคะ ก็จะห้าแปด หกเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ยี่สิบหกนะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นสามแปดนะคะ บวกหนึ่งก็จะเป็นสามเก้าค่ะ เท่ากับแปดและเก้าค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าไม่เข้าค่ะเพื่อนๆนะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปค่ะ มาว่าวันที่หนึ่งตุลาค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ยี่สิบเก้ากันยานะคะ โอเค ผลลัพธ์ก็จะเป็นสองเก้าค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสามศูนย์นะคะ ซึ่งเลขเด่นรอบนี้ก็จะเป็นเก้าและศูนย์ค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ ก็เข้าอยู่นะคะ เข้าเป็นสองตัวบนนะคะ ศูนย์หกนั่นเองนะคะ บนศูนย์หกเด้อ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สามค่ะ ใช้ผลหวยวันที่หนึ่งนะคะ ผลลัพธ์นะ ก็จะได้เป็น เอ่อ สามสี่นะคะ บวกหนึ่งก็จะเป็นสามห้านะคะ ก็จะได้เลขเด่นเป็นสี่และ ห้าค่ะ สี่และห้านะคะ ก็เข้าเป็นเอ่อตรงตัวเลยนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นห้าสี่ค่ะ ตรงตัวเลยนะคะเพื่อนๆ รอบวันที่ สามนะคะ บนห้าสี่นะคะ ต่อไปค่ะมางวดวันที่หกค่ะ ใช้ผลหวยวันที่สามตุลานะคะ ก็ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สามหกค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ สามเจ็ดนะคะ เลขเด่นรอบนี้ก็จะได้เป็นหกและ เจ็ดค่ะเพื่อนๆ โอเค ซึ่งวันที่หกนะคะ ก็เข้าเป็นนะคะ หนึ่งเจ็ดค่ะ สองตัวบนนะคะ ถูกอีกแล้วนะ เออ สองตัวล่างขอขออภัย หนึ่งเจ็ดนะคะ ค่ะ แล้วเอ่อส่วนวันที่หกนะคะ หนึ่งเจ็ดเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันนี้นะคะ ก็คือวันที่แปดนะคะ โอเคนะคะ ส้มก็จะ คำนวณให้ดูเลยนะคะ เอ่อ บวกกันแล้วนะ ก็จะได้เป็นสองแปดค่ะ บวกอีกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น สองเก้าเนาะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เลขเด่นแปดและเก้าค่ะ อ่ะ ซึ่งส้มก็จะให้เจาะเพื่อนๆเลยนะคะ สำหรับเอ่อ งวดวันที่แปดนะคะ เด็ด นี่นะเพื่อนๆนะ แปดและเก้านะคะ งวดวันที่แปดนะคะ ก็จะ อืม วันที่แปดนะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเลยนะกันนะคะ เอ่อ แปดเดือนสิบ เออ เจาะนะคะ ก็จะ เป็น แปดศูนย์ค่ะ แปดหนึ่งค่ะ แปดห้านะคะ แปดแปดค่ะ และก็แปดเก้านะคะ ส่วนเก้านะคะ ก็จะเป็นเก้าหนึ่งค่ะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็เก้าเก้าค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เด่นแปดเด่นเก้านะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนยังไงก็ อย่าลืมไปกลับกันนะคะ คัดมาให้แล้วนะ เลือกตัวที่ชอบด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็สถิติถูกไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สิบ งวดนะคะ สิบ งวดนะคะ ผิดไปสองนะคะ สำหรับสูตรหาเลขเด่นลาวพัฒนานะคะ บายคุณหวยคุณส้มนะคะ โอเค ใครถูกใจไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ หรือว่าสนใจเข้ากลุ่มยังไงก็ เอ่อ ขอได้เลยนะคะ แอดปากก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าฟรีตลอดชีพค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ส้มไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ